สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะพามาเก็บมะขามเปรี้ยวยักษ์ต้นข้างบ้านกันค่ะ ค่ะ ต้นนี้ฝักใหญ่มากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเก็บนำไปแปรรูปแล้วค่ะ โดยวันนี้เราก็จะเก็บนำไปขายค่ะ ก็ได้ออเดอร์มาประมาณ สิบ กิโลกรัมค่ะ เขาก็จะนำไปแปรรูปโดยการแช่อิ่มค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหาฝักที่อ้วนๆใหญ่ๆโค้งๆ เก็บส่งให้ลูกค้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นฝักที่สวยงามค่ะ แล้วก็เลือกและเน้นฝักที่ใหญ่ๆ แล้วก็อวบๆไว้ก่อนนะคะ ส่วนฝักที่สั้นๆ ป้องเดียวหรือ สองสาม ป้อง เราก็จะไม่เก็บส่งค่ะ เราก็จะเลือกฝักที่สวยๆให้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาเลือกเก็บโคนต้นกันก่อนค่ะ โคนต้นนี่ก็มีฝักเยอะแยะเลยค่ะ ฝักที่ติดกับพื้นดินก็จะเสียนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่ไปค่ะ นี่ค่ะ ฝักอ้วนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ปีนี้มะขามเปรี้ยวยักษ์ดกมากๆเลยค่ะ มีให้เราเก็บกินแล้วก็เก็บขายตลอดทั้งปีเลยค่ะ ต้นนี้เราก็ปลูกโดยการเสียบยอดค่ะ ออกฝักดกทั้งปีเลยค่ะ นอกจากเอาไว้กินแล้วก็ยังเหลือที่จะเอาไว้ขายด้วยค่ะ อืม ฝักเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเก็บมะขามเปรี้ยวยักษ์ในช่วงเย็นๆนะคะ ค่ะ แดดไม่ร้อนดีค่ะ เก็บส่งให้ลูกค้า สิบ กิโลกรัมค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ ได้มาเป็นพวงเลยค่ะ ฝักดิบน้ำหนักดีนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เกือบครึ่งกระป๋องแล้วค่ะ เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ที่ปลูกเอาไว้แบบปลอดสารพิษค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่เคยฉีดยาหรือว่าฉีดฮอร์โมนอะไรเลยนะคะ มะขามเปรี้ยวยักษ์ของเราก็ดกเอามากๆเลยค่ะ ดกแถมยังไม่มีตัวแมลงมาแทะกัดกินเลยค่ะ มะขามเปรี้ยวยักษ์ต้นนี้มีอายุประมาณหกปีได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ ฝักที่สูงๆนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อสอยเอาค่ะ ตะกร้อที่เหมาะกับการสอยมะขามเปรี้ยวยักษ์ก็จะเป็นตะกร้อเหล็กนะคะ นี่ค่ะ เกี่ยวได้โดยง่ายเลยค่ะ ติดขั้วมาด้วยนะคะ ฝักไม่บอบช้ำเลยค่ะ ส่วนฝักที่สูงๆหน่อย มือเราก็พอดึงได้ เราก็จะใช้มือดึงเอาเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ทั้งฝักใหญ่แล้วก็ขนาดกลาง คละกันไปเลยค่ะ วันนี้เราก็มาเก็บมะขามเปรี้ยวยักษ์ สิบ กิโลกรัมค่ะ ค่ะ ก็มาดูกันค่ะ ว่า สิบ กิโลกรัมจะเยอะแค่ไหนค่ะ ก็ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ฝักที่สูงๆก็ต้องใช้ตะกร้อสอยเอาค่ะ ตะกร้ออันนี้เราก็เก็บเอาไว้สอยมะม่วงนะคะ นอกจากสอยมะม่วงแล้ว เราก็ยัง เอาไว้สอยมะขามเปรี้ยวยักษ์ได้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาเป็นพวงเลยค่ะ ฝัก ใหญ่ๆสวยๆค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่รถเข็นไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ได้อีกหนึ่งกระป๋องค่ะ สำหรับการเก็บมะขามเปรี้ยวยักษ์ สิบ กิโลกรัม วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็พร้อมที่จะนำไปใส่ถุงแล้วก็ให้ลูกค้านำไปแปรรูปแช่อิ่มแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข็นกลับบ้านเลยนะคะ เราก็เลือกฝักสวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ เราก็ได้มาประมาณ สิบ กิโลกรัมแล้วค่ะ ดูที่ต้นก็ยังมีฝักติด อยู่เยอะเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ